กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับตรงหมองทุกวัน เอฟ ซี สุขุมทุกคนกับผมผมบ่าวนี้นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม ไม่ว่าจะเป็นยุไก่ยุไก่ยุไทยยุนอกและ เอฟ ซี สปปลาวสำบายดีครับผม มื้อนี้เขาเข้ามาในป่าครับผม เข้ามาเห็นหยังวะที วันนี้เราจะมาปักเบ็ดไม้ไผ่กันครับผม ด้วยเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ปักเบ็ดไม้ไผ่ให้ปลาครับผมน้ำมันไหล โอ้เพราะว่ามันโยนมันมันมันโยนเบ็ดไม่ได้ครับผมมันน้ำมันไหลแล้วก็อยู่ในป่าด้วย แล้วก็จะมีเบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ด เบ็ดปอมครับผมเบ็ดโฟมนะบ้านเราอะเบ็ดโฟมครับผมนี่ อืมเขาจะใส่ ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับผม บ่าวนี้ทำมาเพื่อเพื่อเพื่อใส่ในป่าโดยเฉพาะนะครับบ้านหน้าป่ากับผมครับ นี่เด้อเสียงป่า เราจะใส่เดี๋ยวบ่อนี้สาธิตไปเลยครับบ่ได้ใส่เบิ้งหรอกเพราะว่าอยู่ในป่าผม เขาจะใส่ไว้แล้วเขาสิมัดไว้อย่างนี้ครับผม นี่ เราจะมัดกิ่งไม้ไว้แล้วให้มันหย่อนทุ่นมองอย่างนี้ครับผม นี่ คล้ายๆกับเบ็ดป้อมบ้านเขาแหละครับผม ทำไมบ่าวนี้ถึง อันเบ็ดปักนี่มันมันบางบางมองมันกับปักไม่ได้ครับผมพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหินครับผม เบ็ดปักนี่มันปักได้เฉพาะตรงที่เป็นดินครับผมเราจะไปปักเบ็ดกันและก็ใส่เบ็ดโฟมครับผม จังมารุ่นตอนยามครับผม พี่น้อง เพิ่งใส่เสร็จนะครับผม หลังนี้มีอาการแล้วครับผมไปดูกันว่ามีแต้มไหม มีอาการครับผมมีอาการ นี่ครับผมเป้านี้มัดไว้อย่างที่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องโอ้มันสัตว์โลกเนี่ยนะ มีอาการแล้วที่หลังนี่ มีอาการครับผมนี่ หมอนี้มัดไว้อย่างนี้นะ นี่ นี่ เห็นว่าพี่น้องนี่โอ้มีอาการแล้วครับผมโอ้หลังเพิ่งใส่เสร็จนะนี่ ยามกลับครับผมนี่เป็นไงครับผมได้ผลไหม หนึ่งแต้มแล้วครับผม นี่เพิ่งเพิ่งใส่เสร็จนะนี่ เขาจะยามกลับครับผมนี่เขามัดไว้น้ำปลาสิแล้วเราก็ยอดลงไปครับผมนี่ เอาละหนึ่งแต้มครับผมเก็บ เอาพี่น้องหลังนี้มีอาการอีกแล้วครับผมนี่ นี่นี่นี่มีอาการอีกแล้วครับผมเห็นไหมทอยขาวๆนี่ มีอาการอีกแล้วครับผม เอาบ้านนี้มัดไว้อย่างที่นั่นนี่นะ มัดไว้อย่างที่ได้พี่น้องเป็นเบ็ดถอยนะ มีอาการแล้วครับผม เหลือนแต้ม ลุ้นแต้มลุ้นแต้มอู้ อู้ มีอาการอีกแล้วครับผมนี่ โดนอีกแล้วครับผมเดี๋ยว โดนอีกแล้วพี่น้อง ใสสวยใสสวย โดนอีกแล้วครับผม เอา ขออนุญาตเก็บแต้มครับด้วยเบ็ดโฟมครับผม ไปครับพี่น้อง เขามาลุ่นเบ็ดหลัง รอบแรกครับผมหลังจากที่บ่าวนี้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอ้ ไม่มีปลาเข้าเลยครับผม วันนี้ดูเงียบๆนะ มันอยู่ในป่าแล้วพี่น้องเอาหลบป่าน้ำเจอกัน อืม ดูดิทาง ทางชันมาก กูไม่มีไม่มีอาการเลยครับหลังแรก เห็นไหมน้องพี่น้องนะ หลังแรกไม่มีอาการเลย เป็ดปักไม้ไผ่ ปลาไม่เข้าฝั่งครับน้ำไหลแรง ปกติไม่มีพลาดนะตรงนี้ นี่ รุ่นหลังต่อไปครับผม ไป หลังนี้ว่ามีหลังต่อไปอาจจะติดครับ นี่แหละชีวิต การหาอยู่หากินได้พี่น้อง มีมือหมานมือบ่อเด้ น้ำมันไหลแรงมันตกไม่ได้ ตกปลาในน้ำแบบนี้ไม่ได้โอ้บ่อนี้ไม่ได้ใช้ใส่ตรงนี้เลยวะ สวยเลยนะตรงนี้ หมดก่อนครับผม โอ้เป็นยัง หลังนี้ก็ไม่มีอาการครับผม เบ็ดปัก ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีผลงาน ว่านี่ก็สิกู้กลับครับผม ย้ำสักสองรอบหรือว่าอาจจะรอบเดียวสิ ให้ดูหลังนี้ดิ อืม หลังนี้เป็นไง หลังนี้มีอาการไหม โอ้หลังนี้ไม่มีอาการนะ เยี่ยมหมดครับผม เยี่ยมหมด เดี๋ยวขออนุญาตใส่เงี้ยไปก่อนครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผมอยู่ในป่าเลย โอ้ อาการแบบนี้ไม่ดีนะ น่าจะไม่มีแต้มเลย ดูผลงานหลังนี้ดิ เบ็ดปักครับผมเฮา มีการครับผม อู้ปลาเบ็ดปลาลอยเต็มเลย มีการครับหลังนี้ เดี๋ยวเบิ่งกัน มีการครับผม มีการมีการ กล่อง นี่ มีการครับผมหลังนี้ มีการครับผม ได้มาแล้วหนึ่งแต้มอู้แดดแห้งครับผมเหลียวไปเห็นเลย เอา ขออนุญาตเก็บครับผม เราจะปักไว้ใหม่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อว่าจะมีแต้มไหม วันนี้เอาไว้ใส่ไว้ตรงไหนบ้างก็ลืมแล้วดิ ตรงนี้มีไหมวะ ตรงนี้น่าจะมีนะ นี่ ตรงนี้มีนะ มีอยู่พี่น้องตรงนี้ แต่ว่าปลามันไม่กินเหยื่อเลย มีนะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะย้ายมาจุดนี้มาดู มันมันตื้นเกินไปครับผม ไปอีกครับผม โอ้ตรงนี้มันโล่งเกินไปมั้งปลาไม่เข้าอ่ะ ตรงนี้บ่าวนี้จะย้ายนะ นี่ ย้ายไปใส่นู่นนะครับผม มันโล่งเกินไปครับผม ปลาไม่กล้าเข้าไป ไปดูจุดในป่าครับไฮไลท์ ไฮไลท์คือในป่าลึกเนี่ย นี่ในพุ่มไม้นี่ครับผม มอนี้ใส่ไว้สองหลังเฮ้ย และอีกสองหลังประมาณสองหลัง นี่ในพุ่มไม้ มีอาการไหม โอ้โห ไม่มีอาการเลย โอ้ โดนเนี่ยถ้าโดนถ้าโดนก็หลุดนะ ขออนุญาตใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อไว้ก่อนครับผม เราก็มาลุ้นต่อ มันวิ่งนะ ไปครับพี่น้องหลังสุดท้ายท้ายสุด โอ้บ่ได้จักแต้มแล้วได้แต้มเดียวครับรอบนี้ โอ้เป็นหยัง บรรยากาศไม่พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ นี่ น้ำไหลแรงไหมตรงนี้ ไม่คือหรอกพี่น้อง เราต้องไปหย่อนในป่าโน่นครับผม เดี๋ยวเบานี้ ขออนุญาตย้ายที่ครับผม ตรงนี้น้ำไหลแรงครับผม ไป เดี๋ยวจงมารุ่นรอบต่อไปครับผม พี่น้องมีอาการแล้วพูดบ่าวนี้เพิ่ง เพิ่งใส่เหยื่อไปเมื่อกี้นะ ใส่เหยื่อแล้วพาพี่น้องเดินไปมีอาการแล้วครับหลังนี่พี่น้องในป่านี่ครับผม ว่าหมานแถวะ เพิ่งใส่เหยื่อไปเมื่อกี้นะ นี่ โอ้มีอาการอีกแล้วครับผมนี่ นี่ มีอาการอีกแล้วครับผมหลังในป่าสุดยอดครับผม ใส่เบ็ดโฟมในป่าครับผม เอาขออนุญาตเก็บแต้มครับผม หลังนี้ไม่มีอะไรมา มาซูนชิงเลยครับผม ไป สรุปผลงานรอบแรกครับผม ได้สามแต้ม รอบยามกลับได้สองเป็นห้าครับผม ห้าแต้มแล้วนะครับผม ด้วยเบ็ดปัก เออเป็นไง ได้กี่แต้มยัง
หาเสียง
หมูจะมากีบไว้เป็นนั้น
อีแต่ไม่ได้ตัวหน่อย
เอา
ก็ต้องกินนะ
เอา สามแต้มครับผม ด้วยเบ็ดปักและเบ็ดโฟม
เนี่ยไม่ได้ทำเลย
โอ้เอาเลยดีกว่าเขาไปตากแดดตัว หลังนั้นบ่มีเลยดิหลังนั้นกินไหม <laughs> เออมันเริ่มมาแล้วมันกินย้ำคำไง
เรื่องกินบางช่วง
เออ
ย่างไปจริง
เตี้ย
เดี๋ยวพี่ตัว
เตี้ย มันเริ่มเข้าฟังแล้ว เอาเดี๋ยวก็ไปยามอีกรอบต่อไปครับ เราจะไปกู้เบ็ดกันครับผมแล้วก็จะไปสรุปผลงานกับทีมงาน ที่ ตกปลาครับผมมาผู้ใดสิได้หลายกว่ากันเบ้านี้ได้หาแต้มแล้วครับผม ไป ไปกู้เบ็ดกลับบ้านครับผม ค่ำแล้วเขาอยากห้องคอยมากินไหมครับผมไป เขาสิพาพี่น้องเดินดู เบ็ดกวนเด้อครับผม ถ้ามันบ่ได้กะ บ่นี้ค่อยจังค่อยสิกลับมาเก็บ ครับผม หลังแรก หลังแรกไม่มีอะไรหลังสอง ปุ๊บเบ็ดปลาว่าเขาฟังครับผมพี่น้องปลา วันนี้ปลาไม่เข้าฝั่งเลย ว่าน้ำไหลแรงครับผม น้ำไหลแรงน้ำไหลแรง อ๋อมีมือหมันหมูบอละ หมอนี้ได้ห้าแต้มแล้วเด้อครับผม เขาจะไปสรุปผลงานครับทีมงาน ว่าใครจะได้เยอะกว่ากันโอ้มึงสวยดิถ้าปลาเข้าฝั่งนะ ไป อันนี้เบ็ดปากก็เหยื่อยังเหมือนเดิมตั้งแต่รอบแรกเลย ฮะ เขาเป็นหยังครับผม มานี่พาพาเมืองกวนสันได้จังค่อยจี นะครับผมหลังนี่เป็นไงเนาะ นี่ปกติบ่าวนี่มาหย่อนตรงนี้นะปลานะแต่น้ำมันไหลแรงดูดิพี่น้อง น้ำไหลแห้งแล้วที่ เราหย่อนเบ็ดไม่ได้ครับผม เพราะว่าน้ำจะพาทุ่นเราหนีครับผม หลังนี้คือลอยเขาปลาไป เอ้าโดนครับผมโอ้โดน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 ว่าแล้วมันคือลอยเขาปลาครับผมมีอาการครับผมนี่ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมมันดูมันลอยเข้าป่าครับผมนี่ สุดยอดเอา มีอาการเดี๋ยวเก็บแต้มกันพี่น้อง ว่าแล้วพี่น้องว่าแล้ว ว่าคือลอยเข้าป่าบอกนี้ ปลาแบดครับผมถ้าถ้าน้ำไม่ไหลนะ ถ้าน้ำไม่ไหลแรงนะบ่าวนี้มาหย่อนเบ็ดนี้นะได้เยอะเลยเด้เนี่ย ปลาแบดเกาหลีครับผมหรือว่าปลากระพง เอา เราจะเก็บแต้มไปก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมากู้เบ็ดครับผม อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเบ็ดครับนี่ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม รอบสุดท้ายท้ายสุดค่ำแล้วครับผมไป หลังนี้เป็นไง หลังนี้บ่าวนี้ย้ายมาใหม่นะ มีอาการไหม ไม่น่าจะมีอาการนะ โอ้ยของหิน เอายังไปมาเก็บกับผม ว่าติดปลาหรอกมั้ง ไปไปรุ่นแต้มที่มี ปลาดีกว่าครับผม รุ่นหลังที่มีปลาดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยเก็บกลับคืนครับผม นี่มาถึงจุดไฮไลท์ครับผม เบ็ดปักกับเบ็ดทวยว่าอะไรจะ ได้นะ หมอนี้ใส่สองประชันสองอันเลยนะ โอ้เม็ดจัดทั้งสองครับผม อืม ไม่มีเลย แปลกว่ะ เอ้ยผมบอกนี้ว่าจะ โดนทั้งสองเลยนะนี่จุดนี้ ไม่โดนสักอันเลย เบ็ดปักกับเบ็ดทอยครับผมบ่าวนี้ใส่ ไปครับรุ่นแต้มต่อ หลังนี้น้ำทวน ไม่มีแต้มเลยครับผม ฝั่งนี้น้ำไหลแรง ไม่มีแต้มสักรอบเลยโอ้ หลังนี้มีอาการครับผม หลังนี้มีการดึงครับผมนี่ ดึงเข้าป้าครับผมเอามาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่ามีแต้มบ่โอ้ ดึงเข้าป้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลุ้นแต้มครับผม ว่าจะมีไหมนะเหมานี้ก็ไม่มั่นใจนะ โอ้ เหมานี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่ามันดึงเข้าป่านะ โอ้ขาด พี่น้องเอ้ย เบ็ดขาด โอ้ดูดิ เบ็ดขาดครับผมพี่น้อง โอ้เสียดาย โอ้ยเฮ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 ้ย เบ็ดขาดครับผมเบ็ดขาด โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย น่าจะใหญ่นะ เบ็ดขาดขนาดนี้ โอ้เอา ขาดครับผม เออเป็นอย่างครับผม เป้าหมายของเขาเหลืออีกอยู่ เหลืออีกสองหลังคือหลังเดียวเนี่ยสองหลัง เดี๋ยวสองหลังในพุ่มไม้ครับผมไป ไปลุ้นจุดต่อไปกันครับเบ็ดขาด ไปครับผม เบานี้ไม่มั่นใจนะว่าฝั่งนู้นเบานี้เก็บมายัง แต่ว่าอยู่ในป่าเบานี้ใส่ไว้ หลังเดียวว่าหลังเดียวแหละครับ ฝั่งนู้นน้ำไหลครับผม โอ้ ไม้นี้ปกติ ปกติจะได้นะ อันนี้เงียบเลยพี่น้องได้แต้มเดียวแล้วมั้ง รอบนี้มันขาดหนึ่งแต้มครับผม จะได้แต้มเดียววะ จริง โอ้ นี่ครับผมทีมงาน เอาปลามกินอยู่เสียบุยลงอ่ะนะ เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเขาค่อยมาสรุปผลงานกับเบ้านี่ที่เขาไปปักเบ็ดครับผม ปักเบ็ดในป่า แล้วก็เบ็ดโฟมครับผม หมอนี่ก็ได้เยอะอยู่นะปลากาห้าแต้มปลากระพงอีกสองแต้ม ก็ได้ ครับทีมงานตกเบ็ดครับผมเราจะไปเบิ่งอีกทีมงานหนึ่งปูน กลางร่มอยู่ครับผมผม เป็นทีมงานเกาหลีครับผม ทีมงานเกาหลีกับป๋าสุสิก อืมแล้วก็มาสรุปผลงานกับผมขออนุญาตลอยจักหน่อยก่อน มันบ่ทันได้คำ เพราะว่าถึงมันจะเอาปลาไปเห็ดปลาเด็ดเดียวครับผมช่วงหาได้ก็ต้องหา ไปแล้วเสีย ลากไปแล้ว ทำไมไม่เอาคันเล็กไม่ได้บ่ ไม่ถึง โอ้โอ้ปลาแบดปลาแบด โอ้บ่แม่นปลาแบดครับผมปลากา ปลากาใสสวยเลย เอา ได้เตรียมแล้วครับผมเดี๋ยวเขาจะไปรอซอยกันอีกสักครั้งก่อนมาสรุปผลงานครับผมมันหอนเดียดกล้องตัด มารออีกจักน้อยกันคำเนาะ ว่าไปสรุปผลงานอีก กับซุ้มทีมงานขี่กระตึก พากันไปตกเบ็ดเหยื่อปลอม อุ้ยเนี่ยมันข้างเนี่ย ว่ากำลังได้เตรียมคนนั้นกำลังมา ท่านขี่รถไปตกทางไหนบุญทางนั้นหิวน้ำเพราะตายอยู่ ห้อนก็ห้อนสามสิบสี่องศา มันหันคือทำทาดึงคือแถวมันอยู่ปุ่นนี่
แม่นยามมันติดหินน่ะ
เป็นหินหมองเขา ยองมาตั้งถึง
มันคือ
นั่นละเอาจอๆนั่นนะ ปานเขาฟังแล้วมันห่อน โอ้ยบวชดีแต่ว่ามันบวชคือมัน
บังเขาพอดี
เฮ้ย มันสี่พอเล่นอยู่ แต่ซุ้มนี่เขาจะมาย้ำแรงเนี่ยเนาะ แต่เขาเปิดบุญซุ้มบุญยังวันมากลับง่ายเด้
ว่าเฮาก็สมบุกสมบันโพดมันเก่า บางเห็นย้ายไปหม้องที่สองเห็น ถูกคักฮ้อนคัก
จักว่าพากันไปอย่างเขาบ่ไป เขาเห็นอยู่ในหลุมเขาสวรรค์ซื้อจังซั่นเขาบ่ลงไปน้ำดิ โอ้ทีมงานมาฮอดมาถึงแล้วเอา สรุปผลงานไหมโอ้นี่นี่เดี๋ยวที่ไปลงน้ำอ่ะ โอ้ อุตส่าห์ลงไปน้ำเลย โอ้ยตัวเดียวนี่ เอาเอา นี่ครับผมผลงานมือนี่ โอ้ได้หลายอยู่ดิ เป็นกระมังเลย ตัวนั้นสิไปทางเขาเลยดิ ก็จะเป็นปลาแดกแล้วครับผม ตั้งแต่มือเศร้าเนาะ เอาเขาบอกว่างเข่าลงไง เดี๋ยวเอาลงหรอก เจ๊ไปเอาคว้าอยู่บนพุ่นไหม คว้าอยู่หมองเก่าเขาเนี่ย ไอ้คว้าอยู่นี่ ขาวดิ โอ้นั่นล่ะแล้วเลี้ยงเลยตัวสี แม่นวะโอ้ได้หลายอยู่ ถือว่าเขาไปหลายจุดนะ ไปกินข้าวปลาพาพี่น้องไปกินข้าวปลาสิดอก เนาะ ถือว่ามากว้างเก่าอีก
ย้ายหน้ามันเป็นเนี่ย
ใส่น้ำเมี่ยง
ได้หนังที่
อืม เอาเอา ลูกผลงานให้พี่น้องดู ถือว่าได้หลายอยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีนะครับผม บ๊ายบายขออนุญาตคั่วปลาก่อน